สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา หนึ่งร้อยสี่สิบหก วัดอรัญญวาสี อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย เปิดรับสมัครเรียนหลักสูตรครูสมาธิไฮเทค รุ่นที่ ห้าสิบเอ็ด สนใจสมัครเรียนสอบถามรายละเอียดได้ที่ สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา หนึ่งร้อยสี่สิบหก วัดอรัญญวาสี อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก เก้า ห้า สี่ ห้า เจ็ด สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา หนึ่งร้อยสี่สิบหก วัดอรัญญวาสี อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ยินดีต้อนรับและขอเชิญชวนทุกท่านมาเรียนครูสมาธิด้วยกันนะคะ สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา หนึ่งร้อยสี่สิบหก วัดอรัญญวาสี อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย เปิดรับสมัครเรียนหลักสูตรครูสมาธิไฮเทค รุ่นที่ ห้าสิบเอ็ด สนใจสมัครเรียนสอบถามรายละเอียดได้ที่ สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา หนึ่งร้อยสี่สิบหก วัดอรัญญวาสี อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก เก้า ห้า สี่ ห้า เจ็ด สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา หนึ่งร้อยสี่สิบหก วัดอรัญญวาสี อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ยินดีต้อนรับและขอเชิญชวนทุกท่านมาเรียนครูสมาธิด้วยกันนะคะ สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา หนึ่งร้อยสี่สิบหก วัดอรัญญวาสี อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย เปิดรับสมัครเรียนหลักสูตรครูสมาธิไฮเทค รุ่นที่ ห้าสิบเอ็ด สนใจสมัครเรียนสอบถามรายละเอียดได้ที่ สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา หนึ่งร้อยสี่สิบหก วัดอรัญญวาสี อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก เก้า ห้า สี่ ห้า เจ็ด สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา หนึ่งร้อยสี่สิบหก วัดอรัญญวาสี อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ยินดีต้อนรับและขอเชิญชวนทุกท่านมาเรียนครูสมาธิด้วยกันนะคะ สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา หนึ่งร้อยสี่สิบหก วัดอรัญญวาสี อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย เปิดรับสมัครเรียนหลักสูตรครูสมาธิไฮเทค รุ่นที่ ห้าสิบเอ็ด สนใจสมัครเรียนสอบถามรายละเอียดได้ที่ สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา หนึ่งร้อยสี่สิบหก วัดอรัญญวาสี อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย